สุนัขตัวแรกอาการเป็นยังไงเล่าสิฉันอยากฟัง
ครับได้ครับก็คือหลังจากที่เราเป็นกลุ่มช่วยเหลือสัตว์อุบัติเหตุหรือสัตว์ป่วยแล้วใช่ไหมครับทีนี้ก็มีพระนะครับติดต่อเราเข้ามาว่าอยากได้อุปกรณ์ตัวเนี้ยช่วยเหลือหมาพิการที่วัดครับซึ่งตอนนั้นเรายังไม่รู้จักอุปกรณ์ตัวนี้เลยแต่ด้วยความที่เราคิดว่าเราอยากช่วยเราก็เลยตบปากรับคำของพระไปว่าเดี๋ยวผมจะหาให้ครับอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ทีนี้พอเราไปหาจริงๆคือราคาในท้องตลาดชิ้นหนึ่งอะประมาณห้าพันกว่าบาท
ค่ะ อืม แล้วหลังจากเห็นมันแพงมากแล้วทำไง
ก็ด้วยความที่อย่างที่แจ้งครับคือผมจบสายออกแบบมาก็ใช้เวลาอยู่ในศูนย์ขายวัสดุก่อสร้างนะครับหนึ่งวันเพื่อนำอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยมารวมกันมาต่อกันดูมันเข้ากันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยพอชิ้นไหนมันคิดว่ามันได้แล้วก็ซื้อซื้อซื้อเสร็จแล้วเรากลับมาที่บ้านมาลองประกอบกันดูว่ามันจะเป็นชิ้นงานได้หรือเปล่าครับ
อืม อืมใช้เวลานานไหมอุปกรณ์สำหรับสุนัขตัวนั้น
ผมทำอยู่หนึ่งวันพอพระอาจารย์เขาลองใส่ให้เราให้ดูแล้วก็ถ่ายรูปเขามาเอาว่าขอบคุณมากนะโยมอ่าสุนัขตัวนี้วิ่งได้แล้วอะไรเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกเฮ้ยมันใช้ได้เว้ย
ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเงินเป็นทองหมดเลย
ใช่ครับ
ต้องเอาเงินมาจากไหนอะ
ก็แรกๆอะครับเราใช้ทุนของเราเองเป็นหลักครับหลังจากนั้นก็คือพอเขาเห็นเราเริ่มทำกิจกรรมตรงเนี้ยบางคนสนใจเขาก็นำอุปกรณ์มาให้เราบ้างนำทุนมาให้เราทำบ้างครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับหรือบางคนที่เขาติดต่อขอเรามาเนี่ยเขาเห็นว่าเราทำชิ้นหนึ่งอะราคาไม่สูงมากเขาสามารถออกทุนเองได้เขาก็ออกทุนกันเองครับแล้วอุปกรณ์ที่เหลือจากคนที่เขาออกทุนเนี่ยเราก็มาทำต่อยอดต่อยอดไปเรื่อยๆครับ
ทีนี้อาจารย์ถามโต้งหน่อยจากความรู้สึกในใจนะ
ครับ
พอเธอเห็นสัตว์ที่เขาจะไม่มีโอกาสเดินและพิการตลอดชีวิตกลับมาเดินได้แบบเนี้ยใจอ่ะเป็นยังไงบ้าง
เรามีความปิติในใจครับจังหวะที่เราทำเนี่ยคือเราเราบอกเลยสิ่งที่เราเห็นตรงนั้นนะคือ นอกจากที่เจ้าของเขายิ้มได้แล้วคือสัตว์ที่เราทำให้เขาเขายิ้มได้นอกจากที่เขาได้ของเราไปแล้วเนี่ยคือแทนที่เขาจะพูดง่ายๆนะครับแทนที่เขาจะเสียชีวิตปรากฏว่าเหมือนเขาจิตใจเขาดีขึ้นแล้วก็เขาอยู่ได้นานขึ้นครับบางตัวถึงกับกลับมาเดินได้อีกครั้งก็มีครับ
อืม อืม